ไปครับ นี่สาวสอง สาวลูกสอง นี่ใครครับ ใครเนี่ยใคร
ก้าวสบายขึ้นแล้วแหละมึง
เหมือนของคืนกันหนูอ่ะ
โอ้ยขับไปเถอะ
สวนสัตว์
รถมาเด้อ
น่ายุดกันพวกกัน
มาที่คันนี้มามาที่คันนี้แม่ขึ้นเร็ว
ไปแล้วครับ ดูคนข้างหลังเราหน่อยว่ายังไง เราก็เริ่มมาแล้วนะครับ โอ้แรงมาก จับดีๆลูก ตอนนี้ก็มาถึง จุดชมเต่าชูการ่า
แล้วเดี๋ยว
ลงครับ มาแม่ตา
เดี๋ยวเขาอยู่มันรถเดี๋ยว
ดูดิ คือนางฟ้า
พ่ออยากขอฟ้าพ่ออยากขอ
ไปดูเต่าไหม
พ่ออยากไปดูเต่า
เนี่ย เต้น ไป นี่ มาดูอาณาจักรสัตว์เลื้อยคลาน นี่ตัวอะไรตัวอะไร ฮะ ถ่ายรูปหน่อย
ตัวใหญ่
ไป เข้าไปครับ
ไปไหนอ่ะ
หับจีนไป ต่อไปเข้าถ้ำงูแล้วต้นกล้า
เราอยู่ที่ไหนอะ ไปไหนอะ
งูเห่าหม้อ
ไหนอะ อยู่ในนู่นนะ ไง
มา
เอาไปบอกแล้วที่อยู่บนนี่ อันนี้เราเมี่ยงงูเห่าจงอางเนี่ยเราเมี่ยงนะ
นี่งูอะไร ก็เงิน งูอะไร
ไหน
จิ้งเหลน
อ๋อจิ้งเหลน
ลิ้นสีฟ้า
นี่ไหนจิ้งเหลน
ครับ
เด็กคุยจังเลย
สวยจังเลย อันนี้อะไรครับ งูอะไรอนาคอนด้าเขียว
แม่จ๋าไม่รู้ปลาตัวใหญ่แท้
ตัวใหญ่มากเลย แม่ไม่มาแม่ไม่มา
แม่อยู่ไหนอ่ะ
นี่จากหนักเลยว่ะ
มา ไป
พ่อไปฝั่งนู้น
เอาไปเอารถนี่ อะไรก้า จระเข้ ไม่เข้า ไอ้เข้ไอ้โขง มาลงไม้สักนะ มาเร็ว นี่เรามาดูอาณาจักรงู อาณาจักรสัตว์เลื้อยคลาน
มันอยู่ในกรงหนูจะกลัวอะไรออกมาไม่ได้
ไป
พ่อแม่แม่อยู่ไหนอะ
นี่คืออะไร Sorry
ลัง
ไม่แห้ง
กินอยู่อันนี้อยู่ได้2 เดือน มันชอบความเย็นแล้ว
มันน้ำขนดา
โอเค โอเค
ไอ้เข้
พ่อไม่เห็นรับเลยนะ
พี่ลองดูดิมันยิ้มป่ะน่ะ
อย่านะ
พ่อ มันรับทำไม
มันไม่หลับหรอก มันอาบแดดครับ นี่ก็ขอสามชารถรางนะครับ ตบใหญ่เลยครับ รถรางบอกไม่มีแต่แล้ว
เฮ้ยคุณอ่ะ
<laughs> อ๋อขอสามชารถรางนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย
พี่
ตอนแรกก็จะใส่ครีมแหละ แต่คิดว่ามันน่าจะ